San Sebastian นี่สามารถนับได้ว่าเป็นโหมดเรื่องที่ยาวที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ไม่นับเบเลซิน่านะ โดยในแผนที่นี้จะอ้างอิงจากประวัติศาสตร์จริง และชื่อของสมรภูมินั้นคือ Siege of San Sebastian แปลเป็นไทยคือการปิดล้อมที่เมือง San Sebastian และเหตุการณ์ในตอนนี้จะเป็นการอ้างอิงจากการปิดล้อมในครั้งแรก ที่ฝรั่งเศสนั้นสามารถเป็นฝ่ายชนะได้
ดูจากตรงก็น่าจะรู้นะนั่น
ซึ่งนั่นหมายถึงชาติที่เราสามารถเล่นได้นั้นจะมีอยู่ 3 ชาติ ฝรั่งเศส บริติช
สหราชอาณาจักรนั่นแหละ จะเรียกอังกฤษก็ได้ไม่ต่างกันหรอก
และโปรตุเกสนี่สามารถนับได้ว่าเป็นแบบที่เดินในหมดเนื้อเรื่อง ที่บริติชนั้นสามารถเข้าร่วมได้ และพอบริติชสามารถเข้าร่วมได้ปุ๊บก็ได้เวลาสำหรับ
สกอตแลนด์ไปว่า นา นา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 
ผมมีคำถามฮะ ระหว่างสกอตแลนด์เดอะเวฟกับเอเชีย Tawari เนี่ยใครดังกว่ากันฮะ
แม่เสียฉันไม่เคยดังเลยนะบวยก่อนนะ นะ
คุณจะมาอยู่ที่ปราสาทแห่งหนึ่งบนเมือง San Sebastian และเมื่อคุณเกิดมาปุ๊บ คุณจะเปิดประตูออกสู่นอกปราสาทเพื่อปะทะกับคานิบาลที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งเมื่อคุณสามารถเอาชนะคานิบาลได้ ตัวคุณนั้นจะทำการเปิดประตูเหล็ก และก็ได้เวลาสลับการเดินทางไปต่อ และเมื่อคุณออกประตูมาปุ๊บ จะมีการปะทะเล็กน้อย
น้อยจริงด้วยแฮะ
และตัวของพวกคุณนั้นจะเดินตามทางไป ซึ่งโดยปกติแล้วนั้นทางนี้จะมี bomber อยู่ มีตั้งแต่ชั้น2จนชั้น1เลย แต่ก็นั่นแหละฮะ ผมตามไม่เคยทันเพื่อนร่วมทีมหรอก ที่แน่ๆเลยคือคานิบาลจมดินไปเยอะฮะ
รอดจากการโดนฟันได้ไงวะนั่น
ซึ่งเมื่อคุณนั้นสามารถออกมาจากชั้นล่างได้ คุณจะตั้งรับกับฝูงคานิบาลที่อยู่ด้านล่าง
ตรงนี้มีคนชอบแพงเยอะนะ
ซึ่งเมื่อคุณนั้นสามารถเคลียร์คานิบาลแล้วลงมาชั้นล่างได้
แล้วชั้นล่างที่ไม่ได้ชั้นไหนเนี่ยฮะ
คุณจะเห็น quest ที่ว่าให้คุณนั้นจุดระเบิด และระเบิดที่ว่านั้นอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นแหละ คุณสามารถจุดระเบิดได้ที่ด้านหน้าของประตู ซึ่งเมื่อบ้านที่เก็บดินปืนระเบิด ให้คุณนั้นเก็บไม้ที่อยู่บนประตู เพื่อนำไม้นั้นมาสร้างเป็นสะพานสลับทางไปต่อ และในระหว่างนั้นเองคานิบาลจำนวนมากก็ตามหลังคุณมาซึ่งถ้าเกิดว่าทีมคุณนั้นหยิบไม้มาไม่ครบก็นั่นแหละฮะเตรียมแพ้ได้เลย และคุณนั้นจะเป็นต้องใช้ไม้3แผ่นในการต่อสะพาน และเมื่อถึงเวลานั้นก็ได้เวลาสลับการข้ามสะพานและก็เดินทางไปต่อ การข้ามสะพานแบบง่าย ผมแนะนำให้ชิดขวาดีกว่าสำหรับ Sapper ผมเคยแนะนำให้สร้างแท่งไม้กั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้คานิบาลนั้นสามารถบุกมาจากด้านหลังได้ และเมื่อคุณลงมาถึงแนวปืนใหญ่คานิบาลชนิด runner จะแห่กันมาหาพวกคุณ ซึ่งถ้าเกิดว่าพวกคุณมีกันเยอะ คุณสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริง คุณสามารถใช้ปืนใหญ่ยิงไปหามันได้ และบ้านตรงด้านหลังปืนใหญ่นั้น คือจุดเกิดที่แรกของ map นี้ และเมื่อคุณจัดการ runner เสร็จได้เวลาไปต่อ ตรงบริเวณบันไดทางลงนั้น มักจะมีคานิบาลอยู่โดยเฉพาะ bomber นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ตอนลงก็ระวังหน่อยละกันเนาะ ซึ่งเมื่อพวกคุณลงมาแล้วจงแบ่งหน้าที่ซะว่าพวกคุณจะทำอะไร ผมจะขอแบ่งเป็น2ฝ่าย ฝ่ายดำเนินเนื้อเรื่องกับฝ่ายป้องกัน โดยฝ่ายดำเนินเนื้อเรื่องนั้น หน้าที่ของคุณคือการหมุนลิฟต์ซึ่งตัวด้านบนลิฟต์นั้นจะมีระเบิดอยู่3ถัง เมื่อตัวลิฟต์นั้นหมุนขึ้นมาจนสุด ได้เวลา turn over ถังแล้วก็หมุนไปเลยจ้า และเมื่อคุณหมุนถังชิดกำแพงแล้วหยิบปืนขึ้นมาแล้วจัดการยิงถังระเบิดซะ และเมื่อคุณระเบิดถังจนสร้างทางไปต่อได้แล้ว อย่าเพิ่งไปให้อย่าเพิ่งไปทางมันสูงไปฮะ ลงไปปุ๊บขาหักแน่นอน
เอาดีๆเลยนะ บอกซะตอนเนี้ยคุณก็ลงไปกันหมดเลยบ้าง
ให้คุณนั้นนำลิฟต์ลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่คุณนั้นจะสามารถนำกองฟางขึ้นมาได้ ใช่ฮะ
เดี๋ยวทำไรอ่ะ
และเมื่อพวกคุณนั้นสามารถนำฟางไว้บนลิฟต์ได้แล้ว ก็ได้เวลาสำหรับการปั่นลิฟต์ต่อ แล้วเราถามว่ามันนานไหมครับตอบคือนานฮะ เนี่ยในขนาดคูณ10มันยังช้าเลย
โอ้มาช้าขนาดนี้เชียว
และเมื่อคุณนั้นสามารถนำกองฟางขึ้นมาได้ ก็ได้เวลาสำหรับการหมุนกองฟาง และในคราวนี้คุณจะสามารถลงไปได้แบบที่คุณไม่ขาหัก เอาล่ะ เราตัดกลับมาที่ฝ่ายป้องกันกันดีกว่า คานิบาลส่วนหนึ่งนั้นจะโผล่ออกมาจากทางเดินสู่ท่าเรือ
ใช่ สถานที่ที่คุณอยู่คือท่าเรือจ้า
และคุณนั้นจะเป็นต้องตั้งรับจากการมาของคานิบาลทุกชนิด ยกเว้น bomber นะ
แต่จริงแล้ว bomber ไม่ได้เกิดตรงนี้ แต่มันจะไปเกิดด้านบนนี่แหละ
เพราะฉะนั้นแล้วการป้องกันตรงบันไดนั้นจึงสำคัญพอๆกัน และเมื่อฝั่งเนื้อเรื่องวางกองฟางเสร็จแล้วก็ได้เวลาสำหรับการไปต่อ สำหรับ Sapper นั้นผมขอแนะนำให้สร้าง barricade ไว้ด้วย ซึ่งเมื่อคุณนั้นสามารถไปต่อได้ คานิบาลส่วนหนึ่งจะพุ่งมาหาคุณ แน่นอนว่าหากคุณไม่จัดการคานิบาลชนิด bomber มันก็จะระเบิดคุณนั่นแหละสำหรับคนที่มีปืน ผมขอแนะนำให้คุณขึ้นมาตรงนี้ เพื่อทำการยิง bomber ตรงทางไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีทีมคนหนึ่งพุ่งไปหามันแล้ว ก็นั่นแหละฮะ คุณจะเห็นว่ามี barricade กั้นทางไว้อยู่ คุณเลยจำเป็นต้องปีนหลังคาบ้านในการเดินทางต่อไป ใช่ฮะ เดินเข้าบ้านคนอื่นในภารกิจอีกแล้ว
Fun fact quest จะไม่เริ่มหากคุณไม่เข้าใกล้ประตู แนะนำนะว่าให้อยู่แถวประตูบานนั้นดีกว่านะใช่แล้วเขาก็ลืมพูดถึง barricade ตรงประตูอ่ะ
และใช่ฮะ คุณยังไม่สามารถเข้าไปได้ทันที
เพราะฉะนั้นมีใครอยากกินบากิกับฉันไหม
และเมื่อ quest ขึ้นปุ๊บ เราก็ได้เวลาไปต่อ และเมื่อเราสามารถขึ้นมาบนหลังคาได้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ว่ามี bomber อยู่บนหลังคาด้วยอ่ะ แถมตรงบริเวณระเบียงนี่คานิบาลเต็มเลย และก็ไม่รู้ว่าทำไมหลังคาเป็นรู แต่ในเมื่อไปทางไปต่อ เราควรจะไปต่อ เราจะไปอยู่ตรงระเบียง ปีนหน้าต่างของอีกหลัง แล้วก็ปีนหน้าต่างมาอีกที
หน้าตาให้ปีนเยอะจังเนาะ
และตรงนี้จะเป็นจุดเกิดที่2และที่สุดท้ายของคุณ คุณจะไปอยู่ตรงบริเวณกำแพงของเมือง คุณจะกระโดดลงไปบนกองฟาง และคุณจะเห็นว่าประตูถูกปิดอยู่ คุณนั้นจะเป็นต้องยิงจรวดเพื่อทำลายมัน ใช่ฮะ ยุคนโปเลียนเป็นจรวดจ้า
ประตูเปิดแล้วจ้า
ระวังอย่างแรกฮะ ประตูเปิดปุ๊บคานิบาลมาปั๊บ ระวังอย่างที่สองคือคานิบาลด้านหลังประตู ทั้งประตูนี้และประตูหลังจากนี้ พวกคุณนั้นจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณนั้นเจอประตูบานหนึ่งที่ถูกล็อกอยู่ ผมลองปาระเบิดไปแล้วฮะ
ไม่แม้แต่สะกิด
คุณสามารถยิงปืนใส่ลูกกุญแจเพื่อทำลายมันได้ คุณสามารถใช้อาวุธระยะประชิดในการทำลายมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะแล้วฮะ
สรุปคือใช้ปืนดีกว่าไม่ใช่เหรอ
และเมื่อคุณสามารถทำลายลูกกุญแจได้ก็ได้เวลาดันประตูแล้วฮะ และเมื่อคุณไม่ก็เพื่อนร่วมทีมนั้นเข้ามาข้างในได้ คุณนั้นจะได้ยินเสียงคอพิเศษสลับแบบนี้
Quelque chose cloche. Il faut qu'on construise des défenses.
This doesn't feel right. Let's gather our defenses.
สำหรับคอเอานี้ ถือเป็นการบอกไกลๆว่าอย่าเข้าใกล้ไปซีนะเฮ้ย รอ sapper ก็สร้างให้เสร็จก่อน ทั้งแนวหน้าและแนวหลังอ่ะเอาให้พร้อมเลย และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้คุณนั้นเข้าโซนปืนใหญ่ และก็ได้เวลาสลับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ในระหว่างที่คุณกำลังรอนั้น คุณจะได้ยินเสียง
Hello. I think I got the attention of that ship over there. I can lower this platform and get us down there. Hold tight until I can bring this platform back up.
สำหรับคนคนนี้นั้นมีชื่อว่าแบร์รี่วิลเลียม ชื่อเต็มของเขาคือแบร์รี่เวลลี่เชอริงตันไมเคิลชาวคันนิงแฮมที่ 3 และในระหว่างที่แบร์รี่นั้นกำลังหมุนแพลตฟอร์มให้อยู่คานิบาลจำนวนมากแต่พุ่งมาโจมตีพวกเรา และในข่าวนี้มันมาทุกชนิด
อันตรายสุดคือ bomber นั่นแหละ
ภารกิจของเรานั้นจึงเป็นการป้องกัน และรอจนกว่าแบร์รี่จะยกแพลตฟอร์มขึ้น และเมื่อเราป้องกันไปสักพักเพลงประจำแผนที่จะดังขึ้น
Let yourself heal. They're coming! Help us!
โดยประเด็นที่จะได้แผนที่นี้คือ Facing the inevitable แปลเป็นไทยเลยคือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทำไมมาดูเศร้าแฮะ
และเมื่อคุณป้องกันไปสักพัก แบรี่นั้นจะยกแพลตฟอร์มเสร็จแล้ว พร้อมกับตัวเขานั้นจะเรียกเราให้มาอยู่ตรงแพลตฟอร์ม และเมื่อคุณรู้แบบนั้นแล้วรีบขึ้นแพลตฟอร์มเลยฮะ และในระหว่างที่แบรี่นั้นกำลังนำแพลตฟอร์มลง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น
เดี๋ยวก่อน มันจะขึ้นมาแต่บันไดตั้งยานะฮะ แล้ว Sapper ก็ขึ้นมาด้วยนะ เยี่
และเมื่อแบรี่แห้งไป คนในทีมของตัวเองจะเป็นต้องสละความแห้ง ขึ้นบันไดไปหมุนลิฟต์เพื่อให้พันธมิตรสามารถลงไปชั้นล่างได้ และพอเราลงมาด้านล่างได้ ก็ได้เวลาสลับการตั้งรับเพื่อรอเรือมาถึง โดยในรอบนี้นั้นจะมีคานิบาลจากภาคพื้นดิน พร้อมกับคานิบาลที่อยู่บนปราสาทเพื่อล้อมคุณโดยเฉพาะ ตั้งรับต่อไปซะจนกว่าเรือจะมาถึง แล้วถ้าหากว่าเรือได้มาถึงปุ๊บรอเรือชิดฝั่งก่อน ค่อยกระโดดขึ้นไปบนเรือ ผมเชื่อฮะตอนเล่นครั้งแรกอะกระโดดขึ้นไปปุ๊บกระโดดไม่ขึ้นโดนน้ำแห้งเลย และเมื่อคุณสามารถขึ้นเรือมาได้แล้ว นั่นก็หมายถึงคุณสามารถเอาชีวิตรอดจาก San Sebastian ได้แล้ว ข้อมูลเพิ่มเติม หากว่าคุณนั้นเป็นคนหมุนลิฟต์แทนแบรี่ คุณจะได้รับ Achievement Wusan Element หรือคุณจะเรียกว่า Was Entertainment ก็ได้ โดยมันจะเป็นหนึ่งใน Achievement ที่ปูทางไปสู่ Sawyer Greg ที่ถ้าคุณสามารถปลดล็อกได้ คุณจะได้เล่นคลาส Chaplain อย่างที่ 2 หลังคาตัวนั้นคุณไม่สามารถกระโดดได้ เพราะถ้าคุณกระโดดปุ๊บคุณจะแห้ง
เพื่อใครยังไม่รู้นะว่าแห้งแปลว่าอะไร ก็ตุยแล้วแหละ
คุณสามารถดันประตูปิดกลับไปได้ อย่างที่ 5 ฮะ ผมเปิด donate จ้า หากใครนั้นต้องการสนับสนุนผม คุณสามารถกดไลค์หรือกดติดตามได้ แต่ก็ได้แหละฮะ ผมไม่ได้บังคับอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครดันมีทุนทรัพย์และอยากสนับสนุนผมขึ้นมา หรือว่าอยากจะมาคุยกับผมในดิสโดยตรง หรือพี่เล่นเลยนะ คุณอยากจะไปดูภาพที่แอดมินฟอร่าวาด คุณสามารถเคาะหนึ่งทีได้ชื่อคลิปเพื่อเปิดคำอธิบาย และผมนั้นก็ได้ทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้ว ที่เหลือก็เชิญทำกันเอาเองเลยฮะ ผมไปแล้วบ๊ายบาย
แย่